Nk AutoReview ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิวเจาะลึกอีกครั้ง กับหนึ่งในผลงานวิศวกรรมล้ำสมัยบนท้องฟ้า กับรีวิวล่าสุดของเรากับเครื่องบินขับไล่ซาบ แจส สามสิบเก้า กริพเพนรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินรบหลากหลายภารกิจที่พัฒนาโดยบริษัทซาบจากประเทศสวีเดนได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนานในด้านความคุ้มค่า เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ล้ำยุค และความสามารถในการปฏิบัติการอย่างยืดหยุ่น รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถือเป็นก้าวกระโดดในด้านความพร้อมรบ นวัตกรรมและศักยภาพในการทำสงครามยุคใหม่ ซาบ แจส สามสิบเก้า กริพเพนได้รับการออกแบบมาโดยคำนึงถึงประสิทธิภาพและความยืดหยุ่น ซึ่งรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังคงยึดหลักการเดิมพร้อมการปรับปรุงหลากหลายด้าน ยังคงเป็นเครื่องบินรบแบบเครื่องยนต์เดี่ยว น้ำหนักเบาสามารถปฏิบัติการในพื้นที่ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรันเวย์ในเขตอาร์กติก สนามบินชั่วคราว หรือแม้แต่ถนนหลวงความสามารถในการบำรุงรักษาอย่างง่ายด้วยทีมงานขนาดเล็ก ทำให้ไกรเพนเป็นที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบทันสมัย โดยไม่ต้องลงทุนด้านโลจิสติกส์มหาศาล ไกรเพน อี รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ หนึ่ง สี่ จี อี สาม เก้า อี ซึ่งให้แรงขับมากขึ้นกว่าเดิมสามารถทำความเร็วได้ถึงแมทสองมีระยะปฏิบัติการประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และสามารถเพิ่มระยะทางได้ด้วยการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่สูง ทำให้สามารถไต่ระดับได้อย่างรวดเร็วและว่องไว เหมาะสำหรับการต่อสู้ระยะประชิดและหลบหลีกอาวุธนำวิถี จุดเด่นของไกรเพน สองพันยี่สิบห้า คือระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบมีระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire Radar AESA ที่ให้ความสามารถในการตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้แม่นยำ พร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงสำหรับป้องกันการตรวจจับและรบกวนสัญญาณศัตรู ภายในห้องนักบินเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ จัดเรียงข้อมูลตามต้องการและมีระบบ เอ ไอ ช่วยในการตัดสินใจระหว่างการสู้รบ ด้านอาวุธไกรเพนรองรับขีปนาวุธหลากหลายประเภททั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น เช่นเมทีออร์ ไอริสที เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์รวมถึงขีปนาวุธร่อนอย่างเตรัส และยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีและกล้องตรวจการ หนึ่งในไฮไลท์ปีนี้คือความสามารถด้านระบบรบเชิงเครือข่าย Network Centric Warfare ไกรเพนสามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินรบ ลำเรือหรือหน่วยภาคพื้นดินโดยการแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรบอย่างมาก รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีการเสริมความอยู่รอดในสนามรบ มีระบบตรวจจับเรดาร์ของข้าศึก เซ็นเซอร์แจ้งเตือนขีปนาวุธเข้าใกล้ และเครื่องปล่อยมาตรการต้านทานอัตโนมัติซาบยังลดพื้นที่หน้าตัดเรดาร์ด้วยการออกแบบทรงและวัสดุคอมโพสิตใหม่ ทำให้มีคุณสมบัติด้านล่องหนบางส่วนโดยยังคงต้นทุนในการดำเนินการที่ต่ำ ในด้านการซ่อมบำรุงไกรเพนยังคงโดดเด่นโดยรุ่นใหม่มาพร้อมซอฟต์แวร์ซ่อมบำรุงเชิงพยากรณ์ ซึ่งจะประมวลผลข้อมูลเพื่อระบุเวลาที่ควรเปลี่ยนอะไหล่ช่วยลดเวลาและค่าใช้จ่ายไกรเพนยังสามารถดูแลบำรุงรักษาในสนามโดยทีมงานขนาดเล็กและเครื่องมือพื้นฐาน ให้ข้อได้เปรียบเชิงโลจิสติกอย่างชัดเจน ทั่วโลกให้ความสนใจกับไกรเพน สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการปรับปรุงกำลังทางอากาศโดยไม่ต้องพึ่งโครงการเครื่องบินราคาแพงเกินไป เช่นบราซิล ไทย ฮังการี แอฟริกาใต้ และเช็กต่างใช้งานไกรเพนในรูปแบบต่างๆ และรุ่น อี กับ F กำลังได้รับความสนใจจากอีกหลายประเทศในฐานะทางเลือกที่คุ้มค่ากว่า แม้จะยังไม่เทียบเท่าเครื่องบินรบยุคที่ ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า ในด้านล่องหน แต่ไกรเพนยังคงเป็นทางเลือกที่สมดุลในด้านความเร็ว ความยืดหยุ่น และต้นทุนเหมาะสำหรับประเทศขนาดเล็กหรือภูมิประเทศที่ท้าทายซึ่งความยืดหยุ่นและต้นทุนมีความสำคัญไม่แพ้เทคโนโลยีล้ำยุค นักบินหลายคนยกย่องไกรเพนว่าควบคุมง่ายระบบไม่ซับซ้อนระบบสื่อสารยอดเยี่ยมโครงสร้างลำตัวแข็งแรงทนทานและซับยังมีแพ็กเกจบริการครบวงจรทั้งการฝึกอบรม การส่งมอบแบบมีการผลิตในประเทศ และการอัปเกรดที่สามารถต่อยอดในอนาคตโดยไม่ต้องออกแบบใหม่ทั้งหมด สรุปแล้วไกรเพนแจส สามสิบเก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่เป็นทางเลือกที่คุ้มค่ายืดหยุ่น และตอบโจทย์การรบยุคใหม่อย่างแท้จริง ผสานเทคโนโลยีระดับแนวหน้ากับการใช้งานจริง ให้ทั้งอำนาจทางอากาศและความหลากหลายในการปฏิบัติภารกิจ โดยไม่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายมหาศาล ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวเชิงลึกของเราเกี่ยวกับ ซาบ แจส สามสิบเก้า กริพเพนรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามช่อง Nk AutoReview เพื่อไม่พลาดรีวิวและข้อมูลยานยนต์สุดมันครั้งต่อไป